สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Bcosmo ซึ่งในวันนี้นะคะ ทาง Bcosmo ได้มาทำกิจกรรมเพื่อสังคม ร่วมกับเทศบาลเมืองคูคต ในโครงการ ผู้สูงอายุสุขใจ สูงวัยอย่างมีคุณค่า ชราอย่างมีคุณภาพ ซึ่งนอกจากนี้เรายังได้นำเอาบูธสินค้ามานำเสนอให้กับผู้สูงอายุที่เข้าร่วมกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นไม้เท้า รถเข็นวีลแชร์ หรือเครื่องวัดความดันที่มีมาให้ทดลองมากมายหลากหลายรุ่น และยังมีสินค้าเพื่อสุขภาพอื่น ๆ ที่ทาง Bcosmo นำมาให้ได้ทดลองใช้กันอีกด้วย ซึ่งในงานนี้ก็มีกิจกรรมต่างๆ มากมาย รวมไปถึงมีโชว์การแสดงสุดพิเศษของคนในชุมชน มามอบให้กับทุกท่านได้รับชมกันด้วย นอกจาก Bcosmo จะได้นำเอาบูธสินค้ามานำเสนอแล้ว ยังได้จัดกิจกรรมสนุกๆ มาให้ทุกท่านได้ร่วมเล่น ร่วมสนุก พร้อมทั้งมีของรางวัลอีกมากมาย มามอบให้อีกด้วย และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ทั้งสนุกทั้งหัวเราะ และยังได้เห็นถึงความน่ารัก รอยยิ้ม รวมไปถึงความสุขของทุกท่านในงานนี้ด้วยค่ะ Bcosmo ให้ความสำคัญในเรื่องสุขภาพของผู้สูงอายุ เราจึงได้นำสินค้าที่เกี่ยวกับสุขภาพมานำเสนอ พร้อมกับมีพนักงานจาก Bcosmo ที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ จากสาขารังสิตมาให้คำแนะนำและคำปรึกษา และสาธิตวิธีการใช้งานสินค้า แก่ทุกท่านในงานนี้ด้วยค่ะ Bcosmo ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้ให้ความสนใจ เข้ามาสอบถาม และทดลองใช้ไว้ใจในสินค้าของเรา กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า Bcosmo จะไปมอบความสุขกันที่ไหน รอติดตามกันด้วยนะคะ